สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงโชคลาภ 16 มิถุนายน 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ เอาละครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ แม่ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระอาทิตย์นะ ฟังช้าๆนะ ไปกันช้าๆนะ ดาวอาทิตย์อยู่ในภพลาภะแม่ สวยครับ ดาวอาทิตย์อยู่ในภพลาภะแล้วนะ ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมถุนเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชค นะอุจจวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ดาวดีเข้าตำแหน่งดีเข้าภพเรือนดีแบบนี้นะครับ 16 มิถุนายนถือว่าสวยงามมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ดาวประจำตัวเป็นราชาโชค โชคแบบพระราชา นี่นะ แล้วอยู่ในตำแหน่งดี อยู่ตำแหน่งของดาวพุธ นะ ดาวพุธก็ไปอยู่ในบ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในบ้านดาวอังคาร ดาวอังคารไปอยู่บ้านพฤหัส พฤหัสเป็นเกษตร จบเลย นะ ตรงนี้ถือว่าจบเลยนะครับ แล้วอาทิตย์พุธศุกร์ เขาเรียงตัวกัน3ราศีแบบนี้ แถมยังเรียงตัวแบบถูกต้องตามหลัก สุริยะจักรวาลนะ อาทิตย์นะ พระอาทิตย์ศูนย์กลาง ดาวพุธถัดมา ดาวศุกร์ถัดมา ถัดมาเป็นโลกมนุษย์ ถูกไหมครับ เนี่ย และเขาเรียงกันตามตำแหน่งถูกต้อง เมื่อเขาเรียงตามตำแหน่งถูกต้องแบบนี้ก็ถือว่าสวยงาม นะครับ อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ย6 4เอี่ยว ฉะนั้นไม่ต้องคิดมากครับ วันที่ 16 มิถุนายนนั้นเป็นวันพฤหัสบดี นะครับ บริวารอายุเดชสี ดาวอาทิตย์เป็นสี นะครับ นะ อาทิตย์ ศุกร์เป็นเดชครับ พุธเป็นมนตรี เดชสีมนตรีเนี่ยก็คือในหลักทักษา นะครับ เดชสีมนตรีก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี นะครับ แล้วเรียงตัวกันแบบนี้นะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ 6 4 เอียว 1 4 6 6 4 6 4 1 1 6 4 อะไรก็แล้วแต่ครับ สลับกันไปเลยให้สวยงามนะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีในทาง ดาราศาสตร์ แล้วดาวศุกร์ดาวเพ็ญด้วยนะครับ ดาวศุกร์เพ็ญ พุธก็เพ็ญนะ พุธนี่อาจจะยังไม่ได้เพ็ญแบบจัดนะ เพราะว่าคือตำแหน่งเนี้ยพระอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายวันที่ 15 มิถุนาเขาย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน นะครับ 15 มิถุนายนวันที่ 16 ก็ยังอยู่ต้นราศีนะ ดาวพุธอยู่ตรงนี้มันก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่ แต่ทีเนี้ยดาวศุกร์กับเพ็ญแน่ เพราะห่างกัน 3 ราศีชัดเจน ห่างกัน3ราศีมันก็คือเกิน30 องศานะจุดเพ็ญสูงสุดของดาวศุกร์คือ48องศานะ1ราศีมัน30 องศาฉะนั้นแน่นอนห่างกันเกิน30แน่นอนศุกร์เพ็ญนะครับดาวศุกร์เพ็ญแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าจะเพ็ญในช่วง เช้ามืด นะหรือเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์นะใช่ไหม นะดาวประกายพฤกษ์นะแล้วดาวศุกร์ก็สวยดาวศุกร์เพ็ญดาวพุธก็มีก็คือถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับเรียงตัวกันแบบนี้นะครับ ดาวพุธคือดาวการเงินดาวพุธคือดาวลาภะเห็นไหม ฉะนั้นเขาสลับไปสลับมาอย่างนี้ถือว่าสวยงามนะครับพุธอยู่เรือนศุกร์ศุกร์เรือนอังคารอังคารอยู่เรือนพฤหัสพฤหัสเป็นเกษตรนะ วันพฤหัสแหมก็ดาวพฤหัสก็ถือว่าไม่น่าเกลียดใช้ได้นะครับ ราหูนี่ นะราหูเป็นอีกดวงหนึ่งที่น่าจะสวยเพราะว่าราหูเนี่ยอยู่คู่กับดาวศุกร์คู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าคู่แบบแหม ลุ่มหลงเลยทีเดียวนะ6 8 5นะอีกชุดหนึ่งนะ6 8 5อีกชุดหนึ่งนะ1 6 4นะ1 4 6แล้วก็6 8 5นะก็แยกกันเป็นแยกเผื่อไปอะนะแยกเผื่อไปสำหรับที่ท่านที่แบบ ดูเลขที่มันสวยๆถูกใจ นะ พฤหัส ก็ถือว่าสวยพฤหัสอยู่คู่กับอังคารนะทีนี้นะ ผมสังเกตดูนะ แหมที่ผ่านมา1 มิถุนาเนี่ยจะไปเล่นเกี่ยวกับ ไปสนใจในเรื่องของเลขผู้ว่าคนใหม่ถูกไหมผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่ก็17เนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์เขาพักองศาอยู่นะครับ ดาวเสาร์เขาพักองศาอยู่ รู้สึกคราวที่แล้วจะไปออกเลขทะเบียนรถใช่ไหมแล้วก็เลข02ซึ่งเป็นถ้านับจำนวนผู้ว่าทั้งหมดเนี่ย20ท่านนะ2002ทีเนี้ย17ไปออกเหมือนกับหน้า3ตัวนะเลข817 8ก็คือเบอร์8ใช่ไหม17ผู้ว่าคนที่17อ่ะก็ว่ากันมันก็ไปออกเลขหน้า3ตัวแต่ทีเนี้ยผมว่า17ในรอบนี้ก็ถือว่าเด่นเอาเป็นว่า1เนี่ย เป็นหลักเป็นฐานครับนะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีสิงห์นะไม่เล่นตัวนี้ก็ไม่รู้ตัวไหนแล้วเพราะว่านี่คือดาวประจำตัวและอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด นะดีที่สุดคืออะไรลาภะราชาโชค นะคำว่าลาภะก็แปลว่าโชคลาภอยู่แล้วแถมยังมีตำแหน่งเป็นราชาโชคเข้าไปอีกก็สวยงามมากนะครับก็ถือว่าสวยงามมาก นะงั้น ใครที่ชอบออกกำลังก็นะหนึ่งนำไปนะ <laughs> ใครที่ชอบออกกำลังกายวิ่งอะไรเงี้ยว่ายน้ำหรือไต่กีฬาเนี่ยก็ได้เลยนะหนึ่งนำไปนะครับ แล้วก็ที่สวยก็คือ117เนี่ยนะมีโอกาสนะไม่แน่บางทีก็เรียกว่าเลขมันมาอีกรอบหนึ่งนะมันเคลื่อนนะครับ รอบนั้นอาจจะยังมาไม่ชัดๆแต่คราวนี้ออกมาแบบชัดๆชัดช่าเนี่ยนะชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ลองพิจารณาดูนะ ก่อนที่จะเลขเนี่ยมันหาง่ายมันคำนวณง่ายมันมีแค่1ถึง10 1ถึง9 1ถึง0นะทีเนี้ย ดูดวงก่อน ดวงเป็นไงมีลุ้นกับเขาไหมก็อย่างที่บอกน่าจะ สบายใจไประดับหนึ่งนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องโชคลาภนะเพราะอะไร 1ดาวประจำตัวอยู่ภพลาภะตนุลาภะหมายความว่าตัวเองก็ ไปแสวงหาในโชคลาภไปแสดงบทใช่ไหม ดาวเนี่ยคือนักแสดง ภพเรือนเนี่ยก็คือบทบาทที่ไปเล่น ถูกไหม ชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นนักแสดง นะนักแสดงแบบไหนก็ยิ่งใหญ่ ยิ่งทนงองอาจ มาดผู้นำดาวอาทิตย์ถูกไหม ลัคนาราศีสิงห์ภพตนุก็เป็นลักษณะนี้ธาตุไฟถูกไหมดาวอาทิตย์ก็ธาตุไฟสิงห์ก็ธาตุไฟมุ่งมั่นตั้งใจมีพลังมีไฟ เนี่ยไปอยู่ ราศีเมถุนธาตุลมเนี่ยไฟคู่กับลมเป็นไงสวยงาม ถูกไหม ไฟได้ลมเสริมแล้วก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคเขาไปแสดงบทบาทเป็นไงเป็นคนรวย <laughs> ดาวอาทิตย์เนี่ยเดือนเนี้ยแสดงบทบาทเป็นคนรวยนะเพราะเป็นราชาโชคไงใช่ไหมแล้วมีตำแหน่งที่ดีแล้วก็อยู่ในภพอะไรภพลาภะโชคลาภดาวลาภะไปไหนดาวพุธไปเรือนการงาน อ่ะ ไอ้เรื่องโชคลาภเนี่ยมันแน่นอน นะครับ แน่นอนนี่หมายถึงมันมีโอกาสมีความโชคดีทำอะไรก็สำเร็จนะโชคลาภแปลว่าความสำเร็จด้วยนะมันไม่ได้แปลว่า ถูกสลากถูกรางวัล หรือได้เงินมาแบบฟุกๆมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ทีเนี้ยมันต้องไปดู ว่าตัวเองไปอยู่ในเรือนโชคลาภ ส่วนโชคลาภนะซึ่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมันก็จะเป็นโชคลาภจากการเงินซะด้วยเพราะอะไรเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นทั้งดาวการเงิน แล้วก็เป็นดาวโชคลาภ 2 in 1 <laughs> ดาวพุธไปอยู่ในราศีพฤษภบ้านดาวศุกร์นะก็บ้านคู่ธาตุ ถูกไหมบ้านคู่ธาตุก็ถือว่าดีฉะนั้นนอกจากไอ้โชคลาภที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคถูกรางวัลอะไรก็ตามเนี่ยนะ หลักๆอ่ะมันมาจากการทำงานมันมาจากความสำเร็จในหน้าที่การงานประกอบกิจการธุรกิจ นะ คือ ที่ทำคลิปพวกนี้ก็คือทำคลิปเพื่อให้แบบทุกคนได้ถูกรางวัลได้สนุกได้ลุ้นเข้าใจไหม ไม่ได้หวังให้แบบทุกคนแบบโอ้ร่ำรวยถ้าทุกคนรวยกันหมด มันก็ไม่ใช่การเขาเรียกว่าแบ่งถูกไหมมันก็ไม่ใช่การว่ามันเป็นโชคลาภถ้าทุกคนได้แน่ๆฉะนั้น เอาแค่พอสนุกสนาน นะครับในเรื่องของโชคลาภเสี่ยงโชคนะก็อยู่ในระดับนี้ก็ถือว่าดีส่วนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอย่าลืมว่าท่านเป็นปัสสาวะราศีปัสสาวะราศีเนี่ย สัตว์สี่เท้านะต้องทำงานหนักต้องออกกำลัง นะออกกำลังหมายถึงลักษณะงานของท่านเนี่ยต้องงานที่แบบต้องใช้แรงกายแรงใจ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาภเรื่องความสำเร็จเรื่องของการเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน มาสวย นะเนี่ยพอดวงทุกอย่างดีมันก็ดีครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีโชคหมายถึงว่าหลักๆเนี่ยมันมาจากงานมันมาจากความสำเร็จในชีวิต ส่วนโชคลาภแบบลักษณะถูกรางวัลถูกอะไรพวกนี้ มันจะเข้ามาเสริมตอนไหนก็ตอนนี้แหละ <laughs> ก็ดาวตัวเองอยู่ในเรือนโชคลาภไงถูกไหมเนี่ยไม่มาตอนนี้มาตอนไหนนะครับก็ถือว่าตำแหน่งดีครับนะถือว่าตำแหน่งดีแล้วก็ดาวพฤหัสตกมรณะไม่ต้องกลัวแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์ที่จะเน้นย้ำนั้นก็คือดาวพระเกตเนี่ยเล็งลัก พระเกตเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณ นะนอกจากเลขที่ผมนำเสนอไปเนี่ยนะดวงดาวที่ผมนำเสนอไปเนี่ย บางทีไม่ต้องอะความฝัน เพราะดาวเกตเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับจิตวิญญาณเซนส์ความรู้สึกลางสังหรณ์ บางครั้งก็ความฝัน นะครับเอาง่ายๆเชื่อตัวเองด้วยนะเกิดว่า แหมเลขนี้มัน ไม่ได้บอกแต่ทำไมอยากซื้ออยากลองอยาก ลุ้นดูก็ทำได้นะก็ทำได้นะเพราะดาวเกตเนี่ยเป็นดาวแห่งเซนส์ลางสังหรณ์เนี่ยเล็งลัคนาเนี่ยสวยงามนะครับ สวยงาม ถือว่าดีเลยทีเดียวนะไม่ได้เสียหายรวมทั้งบางที ก็ฝันนะถ้าฝันเจอฝันเป็นเหตุการณ์อะไรตีออกมาเป็นเลขอะไรหรือว่าฝันแล้วแบบดีไม่ดีอะไรเงี้ยถือว่าโอเค นะครับวันพฤหัสใช่ไหมชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้ก็ถือว่ามีโชคลาภครับ16มิถุนาก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกท่านแล้วก็อย่าลืมนะทำบุญสุนทานซะด้วยนะเนี่ยดาวพฤหัสตกมรณะไม่ใช่ว่าเสียหายอะไรนะเป็นเกษตรดีแต่เป็นช่วงจังหวะที่จะต้องเขาเรียกว่า เหมือนเราต้องสั่งสมบุญบารมีเข้าไปเข้าใจไหมคือดาวพฤหัสเนี่ย ตัวที่จะส่งผลบุญชะตาของเราเนี่ยมันไปไกลมรณะมันแปลว่าไปไกล นะครับฉะนั้นตัวเองก็ต้องเสริมเข้ามาเห็นไหมดาววิญญาณดาวจิตวิญญาณดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี้ยก็เข้ามาเล็งเนี่ย ก็เป็นตัวกระตุ้นให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องแบบ ทำนู่นทำนี่ในการเสียสละ ในเรื่องของกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังใจนะก็คือทำบุญนะครับทีนี้ไม่อยากจะไปจำกัดในเรื่องของศาสนาเนาะว่าเฮ้ยต้อง อะไรเงี้ยเพราะบางท่านเนี่ยนับถือศาสนาอื่นก็ เอาเป็นว่าทำความดีโดเนทหรือว่าทำอะไรที่มันเกี่ยวที่ตามหลักศาสนาที่ท่าน ศรัทธา ถูกไหม บางคนก็คือพูดง่ายความดีมันเป็นสากล นะครับความดีเนี่ยทำความดีเนี่ยรับรู้หมดอะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศาสดาหรือพระเจ้าของทุกศาสนา รับรู้หมดครับว่าเราทำความดีนะครับก็ถือว่า เป็นแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงมาแล้วดวงดีแล้วนะครับเดี๋ยวดวงในเดือนกรกฎาคมจะสนุกสนานกว่านี้นะเพราะมามีดาวที่เรียกว่าสำคัญ มากๆอย่างดาวมฤตยูจะย้ายเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้นะครับกรกฎาคมก็รอสักนิดหนึ่งครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ